ขนมแอปเปิ้ลค่ะ หอมมากเลย
ดีค่ะ วันนี้ยายจะมาทำขนมแอปเปิลนะคะ ขนมแอปเปิลยายก็จะมี แอปเปิลนะคะ แล้วก็น้ำตาลนะคะ แล้วก็ โป๊ยกั๊กหรือหรือซิมค่ะ แล้วก็เม็ดองุ่นตากแห้งนะคะ แล้วก็อันนี้คืออัลมอนด์หั่นค่ะ เราก็จะมา จัดการรวบรวม ก่อนอื่นเราไปทำหน้าก่อนค่ะ นะเออไปทำหน้าว่าไปทำแป้งก่อนแป้งก็คือเราซื้อมาสำเร็จเลยนะคะ แล้วเราก็มาใช้ช้อน ส้อมจิ้มจิ้มเอานะคะ เดี๋ยวไปชมกันค่ะ ก็คือแป้งแผ่นสำเร็จแล้วนะคะ เราก็จะใช้ส้อมจิ้มไปทั่วๆเลยนะคะ จิ้มเข้าไปทั่วๆเลย เสร็จแล้วเราก็จะมาใช้แอปเปิลเรียงนะคะ แอปเปิลเรียงไปตาม ไปตามตัวตัวขนมเลยค่ะ ใช้แอปเปิลเรียงนะคะ เรียงให้เท่าๆกันเรียงให้ทั่วๆกันค่ะ ก็จะเรียงไปเรื่อยๆนะคะ เรียงไปจนกว่าจะเต็มนะคะ ธรรมดาคุณตาจะทำให้คุณยายกินนะคะ แต่ไม่รู้วันนี้เขาจะชมหรือจะจะดีใจว่าคุณยายทำเป็น <laughs> หรือว่าจะติ อันนี้ค่อยมาดูกันนะคะ ก็จะเรียงไปเรื่อยนะคะ ยายก็จะเรียงไปเรื่อยๆค่ะ อืม แถวนี้ไม่สวย จะจัดใหม่ ก็เรียงไปเรื่อยๆจนกว่าเขาจะเต็มค่ะ จะพอไหมนะแอปเปิ้ล เหลืออีกสองลูกพอนะ แอปเปิ้ลซื้อมาอันนี้ ต้องใช้แอปเปิ้ล ที่เก่าแล้วนะ ถ้าใช้แอปเปิ้ลใหม่ๆมันจะไม่อร่อยนะคะ บอกเลยว่าไม่อร่อยเพราะว่าเขาจะ ใช้แอปเปิ้ลสดไม่ไม่อร่อยค่ะต้องใช้แอปเปิ้ลค่อนข้างจะสุกแล้วค่ะคือเราเก็บไว้นานแล้วนะคะ เขาจะหวานอร่อยมากๆค่ะ เดี๋ยวหั่นอีกหน่อยนะคะไม่พอยายก็เรียงเต็มแล้วนะคะก็จะมาทำขั้นตอนต่อไปก็คือ ใช้ซิมกับน้ำตาลค่ะ โรยค่ะ กากหรือซิมเรามาผสมกันให้ทั่วๆกันเลยนะคะ ก็คนไปจนกว่าเขาจะเข้ากันค่ะ เสร็จแล้วเราจะเอามาโรยค่ะ ยายก็ขอเอามือโรยเลยนะคะ เพื่อความทั่วถึงค่ะ ก็จะโรยอย่างนี้เลยนะคะ เราก็ใช้มือโรยโรยให้ทั่วๆเลยนะคะ หวานตามใจชอบค่ะ เพราะแอปเปิลเขาก็หวานอยู่แล้วนะคะ โรย มันเทนนะคะ หรืออัลมอนด์ค่ะโรยนะคะ โรยให้ทั่วถึงกันเช่นกันค่ะ มากน้อยแล้วแต่ชอบเช่นกันค่ะมากเกินเดี๋ยวไหม้นะคะ ก็จะมาโรยเม็ดองุ่นนะคะ ก็จะเอาแค่พอสวยค่ะ เสร็จแล้วก็จะไปเข้าเตาอบแล้วนะคะ อบเตาผิงเช่นเคยค่ะ เพราะตอนนี้ยังติดไฟอยู่ เตาอบเตาผิงนะคะ ค่ะขนมแอปเปิลนะคะ ก็เสร็จแล้วหน้าตาก็จะเป็นแบบนี้ค่ะ ยายก็ขอให้ทุกท่านโชคดีและมีความสุขนะคะ ขอบคุณทุกท่านที่มาช่วยชมคลิปยายและช่วยกดไลค์กดแชร์นะคะ อือหืออร่อยมากค่ะ กำลังดีเลยค่ะ นะคะ ขนมแอปเปิ้ลของยายค่ะ เดี๋ยวยายไปเข้าเตาอีกนิดนึงให้มันเหลืองอีกนิดนึง เพราะมันเป็นเตา ผิงอะ ให้ให้หน้าไอ้นี่จะเหลืออีกนิดนึง ก็ขอ ก็ยายก็เป็นอันว่าจบคลิปแค่นี้นะคะ